สวัสดีครับ ผม วันนี้ ผมอยู่ที่ Honda พระรามสามพระประแดง วันนี้ถือว่าเป็นโอกาสดี
ค่ะ
ทีมงาน วันทูคา ครับผม
สวัสดีค่ะ
เว็บไซต์อันดับหนึ่งของประเทศไทยในเรื่องของรถยนต์มือสองนะครับ แล้วก็รถป้ายแดงด้วยเดี๋ยวตอนนี้ใช่ไหมครับ
อ่าใช่แล้วนะคะก็วันนี้นะคะเรามีโอกาสได้มาถ่ายทำวิดีโอนะคะที่โชว์รูมแห่งนี้นะคะต้องบอกเลยว่าเป็นโชว์รูมที่มาที่นี่แล้วแบบประทับใจมากนะคะเพราะว่ามีรถให้เลือกแบบมากมายเลยนะคะและที่สำคัญเนี่ยอยากจะถ่ายรถคันไหนรุ่นอะไรเนี่ยก็คือมีให้เราครบหมดเลยนะคะและที่สำคัญก็คือทีมงานเนี่ยก็บริการดีมากๆนะคะให้แบบว่าให้ความช่วยเหลือต่างๆในเรื่องการขยับรถการเลือกรถอะไรอย่างเงี้ยก็แบบว่าดีมากๆเลยค่ะ
นะครับผม ครับ อ๋อ ครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าถ่ายทำวันนี้เนี่ยบรรยากาศการถ่ายทำเป็นยังไงบ้าง แล้วเดี๋ยววันนี้เนี่ยจะมีการเทสรถบางรุ่นให้กับทางท่านผู้ชมดูด้วยนะครับผม ความลับ ความลับ
ความลับ
รถไมล์หลักร้อย เดี๋ยวเทสให้ดูครับว่ามันสภาพมันเหมือนป้ายแดงขนาดไหน นะครับผม
ใช่แล้วนะคะบอกเลยว่าห้ามพลาดนะคะรอติดตามกันได้เลยค่ะ
จากเมื่อกี้ที่ผมพูดไปนะฮะไอ้เรื่องรถไมล์หลักร้อย เลยจะพามาดูว่า ไมล์หลักร้อยรถมือสองสภาพป้ายแดงเป็นแบบไหน นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ นี่คือรถ Accord ปีนี้คือปีอะไรครับ โอ้โหนี่มันเอี่ยมเอี่ยมเลยเนี่ยครับ นี่อันนี้คือรถของ Honda ประเทศไทย นะครับผม มีไม่กี่คันด้วย ตอนนี้เท่าที่พี่ทราบเนี่ยเหลืออยู่ประมาณ ห้าหก คัน นะครับ ไมล์หลักร้อยจนถึงไมล์ประมาณ สองพัน กว่าโล เดี๋ยวนี้พาเดี๋ยวนี้พาไปดูพาไปดูแค่นี้ไม่พอนะ เดี๋ยวพาไป test drive ด้วย ว่าการขับขี่เนี่ยมันเป็นแบบไหนนะครับผมเดี๋ยวนี้พามาดู ภายในก่อน โอ้โห ดูความเอี่ยมอ่อง จอร์ด โอ้โห นี่มันสภาพนี่มันป้ายแดง ชัดๆนะครับผม ภาพรวม สวยมาก โห สภาพรถยนต์ สภาพเครื่องยนต์ดูดิฮะ ใหม่มาก ตัวนี้เป็นตัว หนึ่งจุดห้า เทอร์โบนะครับผม เดี๋ยวไปดูนะว่า หนึ่งจุดห้า เทอร์โบเนี่ยในปัจจุบันเนี้ยมันจะขับมันขนาดไหน เดี๋ยวผมจะพาไป test drive ดู วันนี้พามา test รถ Accord คันที่เล่าให้ฟังเมื่อกี้นะครับ วันนี้เดี๋ยวมาดูกันว่า Accord ตัวนี้ตัวนี้เป็นคือ สองจุดศูนย์ Hybrid เนาะ ลองดูอัตราลงอัตราเร่งกันดู Accord ที่นี่ไมล์เริ่มต้นนะเวลานี้เนี่ยเริ่มต้นไมล์หลักร้อยจนถึงไมล์ หลักหมื่นก็มีนะครับผมตามสภาพตามปี แต่บอกเลยว่า วันนี้เนี่ยเดี๋ยวจะ test ให้ดูว่า สองระบบที่เป็นไฮบริดเนี่ยเป็นแบบไหนนะครับผมไป let's go นี่เราอยู่ที่โชว์รูม Honda พระรามสามสาขาพระประแดงนะครับ ชอบอ่ะ จะบอกว่าจริงๆแล้วนะเอ Honda Accord เนี่ย คือถ้ามองในมุมรถราคาขนาดนี้เนาะ อย่างเช่นคันนี้ราคาเนี่ยที่พี่เห็นนะมันเจ็ดแสนกว่าบาท ราคาโคตรน่าใช้เลย ตัวนี้ออกห้างใหม่ๆเนี่ย เกือบล้านสี่ล้านห้า เนาะ ราคาลงมาขนาดนี้แล้วไมล์โอ้น้อยมากเลย ภาพรวมของรถล็อตนี้เนี่ย ถือว่าสภาพเนี่ยโอ้โหเทียบเท่าป้ายแดงเลย เนาะ พี่รู้สึกว่าโอ้ขายรถล็อตนี้แล้วรู้สึกว่า happy มากเลยอ่ะ เห็นได้เห็นผู้บริโภคได้รถอย่างนี้ไปใช้นี่เนี่ย รู้สึกรู้สึกดี จริงๆดาวคะนองเนี่ยก็มีอยู่อีกหนึ่งสาขานะครับสาขาดาวคะนองของกลุ่ม Honda พระรามสาม ตัวนั้นก็มี Certify เหมือนกัน Certify ของเรามีทั้งหมดตอนนี้มีทั้งหมดอยู่เจ็ด เจ็ดที่นะครับในกลุ่ม Honda พระรามสาม รถ Accord ตัวนี้นะ ถ้าสมมุติว่า มีการซื้อไปนะฮะ เราเนี่ย ผ่าน Certify มา สามารถที่จะเอ่อเข้าศูนย์ได้ทั่วประเทศนะอยู่ที่ไหนอยู่จังหวัดไหนอะไรก็เข้าศูนย์ได้หมดเลยนะครับ
เข้าศูนย์ Honda มือหนึ่งเนี่ยเหรอพี่
ใช่
อ๋อ
เพราะว่า Certify เนี่ยอย่างนี้เกม พอเวลารถที่มันได้ Certify ปุ๊บเนี่ย รถคันนั้นเนี่ยมันเปรียบเสมือนรถป้ายแดงเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเอ่อการรับประกัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเอ่อการ service การการันตีอะไรต่ออะไรเนี่ยที่มันมีให้เนี่ย มันจะเหมือนมันจะเหมือนกับป้ายแดงเลย เนาะ ด้วยประสบการณ์ผมเนี่ย จากราคานี้เนี่ย ผมว่าลงไปอีกเนี่ยไม่ไม่น่าเกินอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรอก แปลว่าอะไร แปลว่าคุณใช้รถเนี่ย เฉลี่ยแล้วเนี่ย ต่อเดือนเนี่ย เหมือนกับเช่าใช้อ่ะ
อืม
เดือนหนึ่งขาดทุนนี่ เหมือนกับปีหนึ่งแค่ประมาณสักสามหมื่นกว่าบาท
น้อยมาก
น้อยมาก คุณไปเช่ารถยังแพงกว่านี้ เหมือนเดิมนะครับไอ้เรื่องกดไลค์กดแชร์อยากจะกดก็กด ไม่อยากกดก็ไม่เป็นไร เรารักกันนะครับผม ขอบคุณนะครับผม ขอบคุณครับ
ครับ